วันนี้สมาคมชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรี และสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดกิจกรรม วันผู้สูงอายุแห่งชาติขึ้นที่บริเวณศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีนะคะทางเข้าศาลากลางด้านซ้ายมือค่ะ ทีนี้ที่เราได้จัดงานวันนี้ขึ้นก็เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เกิดขึ้นจากพระประสงค์ของสมเด็จพระพี่นางนะคะที่ท่าน ทรงคิดว่าน่าจะมีศูนย์การทำงานของผู้สูงอายุซึ่งเป็นที่ประสานงานของผู้สูงอายุทั้งจังหวัด นะเป็นที่ประสานงานของผู้สูงอายุทั้งจังหวัดแล้วก็เชื่อมร้อยกับเครือข่ายชมรมต่างๆทุกตำบล ในการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุฉะนั้นในวันนี้และทุกปีเราจัดงานนี้ขึ้นก็เพื่อที่จะให้ เป็นวันที่รำลึกถึงพระคุณของผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายซึ่งได้สั่งสมประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือสั่งสอนพวกเรามายาวนานนะคะทำให้ลูกหลานได้ระลึกถึงประเพณีอันดีงามอันนี้เอาไว้นะคะคิดว่าวันนี้ผู้สูงอายุก็ได้มารวมตัวกันณที่แห่งนี้จากตำบลต่างๆแล้วก็ รู้สึกว่าทุกท่านมีความสุข เรามีผู้สูงอายุปีนี้นะคะที่สูงมาร่วมงานได้100 ปีขึ้นไปก็มี2ท่านค่ะคือมี103 ปี1ท่านและก็102 ปี1ท่านนอกนั้นจะเป็นผู้สูงอายุ90 ปีขึ้นไปก็ประมาณ4ท่าน และต่ำกว่าจากนั้นก็เป็น80 ปีลงมานะคะก็วันนี้ที่มาร่วมนั่งรับ นั่งให้เรารดน้ำขอพรผู้สูงอายุนั้นก็ประมาณ50 ท่านนะคะทั้งหมด ในวันนี้ ผู้สูงอายุทุกท่านก็ได้รับของที่ระลึกนะคะซึ่งจาก การสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐคือศูนย์พัฒนาสังคมที่2ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็จากสมาคมชมรมผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนงานและวันนี้ขณะเดียวกันเราก็คิดว่าน่าจะมีตลาดนัดภูมิปัญญาของผู้สูงอายุจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อที่จะ ให้พี่น้องชาวกาญจนบุรีได้เห็นว่า กาญจนบุรีเราเนี่ย มีผู้สูงอายุที่มีคุณค่ามากมายนะคะมีประสบการณ์ต่างๆมากมายนะคะได้ ร่วมกัน สร้างสิ่งดีงามขึ้นไว้นะวันนี้ที่มาก็เป็นเรื่องของจักสานนะคะเป็นเรื่องของ ตลาดนัด พวกนวดแผนไทยพวกแพทย์แผนไทยนะคะพวกขนมไทย แล้วก็น้ำพริก ขี้กาน้ำพริกเก้าอย่างอะไรพวกนี้นะคะก็มารวมตัวกันเพื่อ โชว์ให้ลูกหลานถ่ายทอดให้ลูกหลานของเราได้นำไปเรียนรู้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้ก็มีผู้มาร่วมงานอีกมากมายนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านร้อยตรีณรงค์แสงสุริยงค์ท่านผู้ว่าสันติ มณีการนะคะแล้วก็ ในส่วนของจังหวัดนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้มีภารกิจด่วนก็เลยได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ฝ่ายทหารนะคะมาช่วยดูแลผู้สูงอายุซึ่งท่านก็ได้ ให้ความช่วยเหลือพวกเราได้เป็นอย่างดีและก็ ท่านมาเห็นผู้สูงอายุแล้วท่านก็รู้สึกดีใจและก็ถามว่า หน้าที่แห่งนี้ใครดูแลทำความสะอาดให้พวกเราก็บอกว่าจ้างผู้สูงอายุวันละ300 บาทนะคะอาทิตย์ละ1 ครั้งมาทำงานตรงนี้นะคะ ท่านก็เลยบอกว่าผมอยากจะช่วยแล้วแหละนะคะสิ่งที่ท่านจะช่วยก็คือต่อไปนี้จะให้ทหารมาช่วยทำความสะอาดให้ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตเดือนละ2 ครั้งค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้รับตอบจากภาค ประชาชนสิ่งเหล่านี้เราได้พยายามที่จะถ่ายทอด ภูมิปัญญาให้กับเยาวชนพยายามที่จะให้เยาวชนเข้ามาทำงานร่วมกับผู้สูงอายุเพื่อผู้สูงอายุจะได้ มอบสิ่งดีๆให้กับลูกหลานซึ่งอันนี้เป็นโอกาส ในขั้นต่อไปซึ่งทางศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยนะคะ ก็ได้มีแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแล้วก็เราจะมากำลังทำแผนพัฒนาผู้สูงอายุของจังหวัดอยู่จากนั้นเราจะเป็นการทำงานในการเตรียมความพร้อม นะของคนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุซึ่งมีการเตรียมตั้งแต่เยาวชนไม่ว่าในเรื่องการดูแลให้เขาได้รับความอบอุ่นไม่ให้เขาเป็นคนเที่ยวเตร่ไม่มี หัวนอนปลายเท้าอะไรพวกนี้นะก็อยากให้มาอยู่ร่วมกับผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้เรามีอบรมอยู่ส่วนหนึ่งนะคะอผสน้อย อาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุน้อยเราทำอยู่หลายตำบลนะที่ทำได้สำเร็จก็มีม่วงชุมมีไหวเหมียวเหล่านี้เป็นต้นนะเป็นแบบอย่างที่ดีผู้สูงอายุ เด็กเนี่ยจะไปเยี่ยมผู้สูงอายุไปช่วยดูแลผู้สูงอายุตอนเย็นหลังเลิกเรียนเหล่านี้ก็มีนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดภูมิปัญญาค่ะเช่นกลองยาวเนี่ยของ ตำบลท่ามะขามได้ถ่ายทอดให้เด็กในโรงเรียนนะคะสามารถ ทำเรื่องเหล่านี้ได้นะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือขณะนี้เรากำลังอบรมผู้สูงอายุที่เล่านิทานเก่งๆนะคะ ให้เล่านิทานให้เด็กเล็กฟัง แล้วก็ไปเล่าตามหมู่บ้านในชุมชนให้เด็กๆฟังเราคิดว่าเพราะคิดว่าเรื่องการเล่าการคุยกับเด็กเป็นการสร้างความรักความผูกพันความห่วงใยต่อกันนะคะเด็กก็จะมีความคิดที่ดีแล้วก็มีความฉลาดมากขึ้นมีการเป็นการพัฒนาสมองของเด็กเยาวชน นะมากยิ่งขึ้น ในเรื่องการเตรียมความพร้อมสำหรับผู้สูง ที่จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุนั้นก็เป็นยุทธศาสตร์อันหนึ่งนะคะที่เราจะต้องทำเรื่องสำคัญที่จะต้องทำก็คือเรื่องของการออม เราจะส่งเสริมการออมทุกชุมชนต่อไปนี้นะคะโดยผู้สูงอายุก็เข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็ เยาวชนเข้าไปมีส่วนร่วมเช่นการออมวันละบาทอย่างนี้นะคะเดือนละ30 บาท ปีหนึ่งก็300 กว่าบาทให้เด็กลงเอาไว้ ออมกันไว้นะคะเป็นเงินทุนไว้ใช้ในยาม ที่สูงวัยเหล่านี้เป็นต้นนี่เป็นเรื่องของเยาวชนกับผู้สูงอายุนะคะที่เราได้ทำงานนี้กันค่ะ
โอ้เจ้านก กาวาว ข ให้ แม่กา ฟัก แม่กา ลงรัก เลย คิดว่าลูกเงาทอน ข้า มาเพื่อง ข้าเยื่อ มาก่อน แม่เฝ้าถนอมเอ่ย ไว้ ในร่างนอน ปีกหางเจ้ายังอ่อน เลย เพิ่งจะสอนบิน
เอามาละบอย มาละบอย มาละว่า ของเราก็มาลาลา โอ้ย ไอ้นี่มาเกิด มาแรกมะนาว นี่มาเกิด มาแรกมะนาว มีลูกสาว มาแรกลูกเขย เอาไว้ลูกเขยของยาวลาลา โอ้ย พี่น้องไม่มีใครช่วยทำมาหากินเลย
ยกมือวันทาลูกขอบูชา ครู ยกมือวันทาลูกขอบูชาครู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนิมิตอันดีเอ่ยไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนิมิตอันดีเอ่ย ไหวหลวงพ่อเทพมงคลให้มาช่วยดลใจเอ่ยหลวงพ่อเทพมงคลให้มาช่วยดลใจเอ่ย ไหวครูบาอาจารย์ให้มาประทานพรเอ่ ครูบาอาจารย์ผู้นาคฐานพรเลย ไหวผู้รำผู้ร้อง
ทำขวัญข้าวนี้ทำกันในช่วงไหนคะ
ทำกันในช่วงข้าวตั้งท้องค่ะ
อ๋อข้าวก็มีการตั้งท้องด้วยเนาะพอข้าวตั้งท้องก็ทำขวัญข้าวแล้วอุปกรณ์ในการทำขวัญข้าวนี้มีความหมายไหมคะ
มีความหมายคือแม่โพธิ์ศพ ก่อนที่จะตั้งท้องก็จะต้องแต่งตัวสวยๆต้องมีผ้านุ่งผ้าห่มแล้วก็คนในท้องก็ชอบของเปรี้ยวของหวาน ได้
แม่โพธิ์ศพนั้นก่อนจะตั้งท้องชอบแต่งตัวสวยเพราะฉะนั้นจะมีเสื้อผ้าสวยๆมาในพิธีนะคะหลังจากนั้นเมื่อตั้งท้องแล้วพระแม่โพธิ์ศพจะชอบทานของเปรี้ยวท่านก็จัดมะม่วงมาหลังจากมะม่วงแล้วก็ยังมีของเปรี้ยวก็คือส้มโอ แล้วต่อไปขออนุญาตตัดกล้วยนะคะกล้วย
ว้าก็คือขาดแต่ไม่ได้ พ่อแม่เลี้ยงเราก็เลี้ยงด้วยกล้วยน้ำว้า
พ่อแม่เลี้ยงเราเลี้ยงด้วยกล้วยน้ำว้าโตด้วยกล้วยน้ำว้าเพราะฉะนั้นนำกล้วยน้ำว้ามาทำขวัญข้าวด้วยนอกจากกล้วยน้ำว้าแล้วตรงนี้จะเป็นถั่วตัดงาตัดนะคะถั่วตัดงาตัด
เรียกขนมถั่วขนมงา
เรียกว่าขนมถั่วขนมงานำมาเพื่อให้เจริญงอกงามใช่ไหมคะให้ข้าวนั้นเจริญงอกงามเหมือนถั่วเหมือนงาที่เอามาแต่แปลกใจนี่ถุงอะไรล่ะคะ หัวข้าวหัวแกง หัวข้าวหัวแกงไม่เห็นหัวเลยคะ
ต้มปลาต้มปลาย่าง
ต้มปลาย่างกับข้าวหนึ่งถ้วยความหมายก็คือหัวข้าวหัวแกงเอาหัวข้าวหัวแกงมาเซ่นไหว้ด้วยทำพิธีขวัญข้าวต่อไปขาดไม่ได้ก็คือน้ำใสใจจริงนะคะน้ำเปล่าธรรมดานี่เองนะคะสงสัยแล้วทำไมมีน้ำหอม
แป้งจันทร์น้ำมันหอม
อ๋อสองขวดนี้ไม่เหมือนกันนะคะขวดแรกอันนี้จะเป็นน้ำมันจันทร์น้ำมันจันทร์แล้วอันนี้
แป้งหอม
น้ำมันจันทร์กับแป้งหอมมาให้พระแม่โพธิ์ศพได้แต่งตัวนะคะน้ำมันจันทร์กับแป้งหอม
ชื่อหมาก
ค่ะการแสดง การอะไรนะคะ ทำขวัญข้าวของคุณป้า หมากบแห่งตำบลหนองขาวก็ได้จบลงแล้วค่ะ
เกี่ยวเธอจะได้ก็เพราะเกี่ยว เกี่ยวเธอจะได้ก็เพราะเกี่ยวจะว่าแน่ มันมีแล้วเกี่ยวจะบาดมือ คว้าเธอจะได้ก็เพราะคว้า คว้าเธอจะได้ก็เพราะคว้า เลือกว่าเก้า ว่ายา พายเต็มมือ เมือ เลือกว่าข้าว ว่ายา พายเต็มมือ
รับรางวัลจากคุณป้าสำเภาเคหาดการนะคะผู้ที่สวยตลอดกาลของสตรีไทยในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคุณป้าสำเภาเคหาดการ